สลดส่งตัว 22 ชาวบางกลอยเข้าเรือนจำกลางเพชรบุรีแล้วหลังโดนเจ้าหน้าที่บุกรวบตัวชาวโซเชียลผุดแฮชแท็ก SAVE บางกลอยชาติพันธุ์ก็คือคน ชาวกะเหรี่ยงบางกลอยรวมตัวขอสิทธิเรียกร้องทนายช่วยญาติถูกจับรุกป่าแก่งกระจาน มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เมื่อเวลา 18:30 น.วันที่ 5 มีนาคม 2564 นายประกิต วงศ์ศรีวัฒนกุล รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมร่วมแถลงสรุปผลปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้บุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี เจ้าหน้าที่อุทยานบุกจับกะเหรี่ยงบางกลอยอ้างดำเนินการตามกฎหมายลูกปู่คออี้โดนด้วย กะเหรี่ยงบางกลอยลุยยื่นหนังสือจี้สอบวราวุธยุทธการต้นน้ำเพชรละเมิดสิทธิชาวบ้าน หวั่นรุนแรงซ้ำรอยกะเหรี่ยงบางกลอยแฉเจ้าหน้าที่อุทยานบุกกดดันทั้งยิงปืนขู่ปิดหมู่บ้าน นายประกิตกล่าวว่าภายหลังการรับนโยบายจากนายวราวุธ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เร่งรัดการแก้ไขปัญหาพื้นที่บ้านโป่งลึกบางกลอย และการใช้ประโยชน์ที่ดินซึ่งบางพื้นที่อาจจะไม่มีน้ำดินไม่สมบูรณ์โดยกรมทรัพยากรน้ำและกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้าร่วมกับชุมชนการพัฒนาแหล่งน้ำเพิ่มเติม โดยลักษณะการทำประโยชน์ด้านการเกษตรร้อยละ 80-90 เปลี่ยนจากการทำไร่หมุนเวียนเป็นการทำไร่แบบผสมผสาน องค์ประกอบสำคัญคือน้ำ โดยเราต้องการเปลี่ยนรูปแบบให้ใช้พื้นที่น้อยลง แต่ผลผลิตมากขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนรูปแบบต้องใช้ระยะเวลา ถ้าทำไร่หมุนเวียนแบบเดิมต้องใช้พื้นที่จำนวนมาก อีกทั้งใจแผ่นดินบางกลอยบนถือเป็นพื้นที่ต้นน้ำเมืองเพชร มีความสำคัญกับคนเพชรบุรีและคนทั้งประเทศ ซึ่งเราไม่ได้ทอดทิ้งใครและจะเร่งรัดแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน นายประกิตกล่าวอีกว่าสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ จากการสำรวจตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ 2562 และมติคณะรัฐมนตรี 26 พฤศจิกายน 61 และมติคณะรัฐมนตรี 30 มิถุนายน 41 พบมีการขยายพื้นที่ป่ามีจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตั้งคณะกรรมการแก้ปัญหาโดยจะสำรวจว่าประชากรที่เพิ่มขึ้น เพิ่มจากพื้นที่ใดหรือมีการอพยพมาจากที่อื่นด้วย อย่างไรก็ตามปัญหาที่เกิดขึ้นมีประชากรประมาณ 5% เข้าไปบุกรุกแผ้วถางเพื่อทำไร่ ตั้งแต่เดือนมกราคม 64 ถึงปัจจุบันล่าสุดในวันนี้พบบุกรุกเพิ่มอีก1แปลงรวมมีการบุกรุกรวม 157 ไร่กระทั่งสนธิกำลัง โดยผู้ว่าเพชรบุรีออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ปัญหาบ้านบางกลอยตามหมายจับ
ก็ตั้งใจทำหน้าที่มากนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กรมอุทยานขอหมายศาลมีการบุกรุก 30 แปลงโดยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างรอบคอบ
พี่รู้ไหมครับได้เงินเดือน
คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนแต่หากไม่ปฏิบัติการในวันนี้คาดว่าจะมีการบุกรุกเพิ่มขึ้น
เนี่ยจะใครรู้นะครับ ผมคิดว่าเรื่องบางเรื่องมันเป็นมนุษยธรรมนะครับ
เพราะจากเดิมในเดือนกุมภาพันธ์มีประชากร
การขอเจอญาติเนี่ยมันไม่ได้หนั กตัวบ่าแรงเดียวไม่ได้มาชิงตัวผู้ต้องหาพี่
39 รายในวันนี้มีประชากร
เข้าใจนะครับ
85 รายโดยมีผู้ที่อยู่ในหมายศาล 22รายและไม่ได้อยู่ในหมายศาล 65 รายในจำนวนนี้ต้องมาดูรายละเอียดว่าขัดคำสั่งเจ้าหน้าที่ตามมาตรา
เราต้องการให้สบายใจว่าแล้วข้อมูลมาไม่ตรงกันทุกทีเลยไม่ตรงกันตลอดเลยเดี๋ยว 5 คนเดี๋ยวก็ลงทั้งหมดแล้ว และบางส่วนก็บอกว่าอยู่ที่โรงพักอีกแล้ว นะครับ
20ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ
แต่อันนี้ผมคิดว่าไม่ใช่หลักการแล้วนะครับ
ปี 2562 หรือไม่
ผมยืนยันนะครับแล้วพี่น้องหลายคนอ่ะจริงๆก็น่าจะรู้นะครับว่า
ทั้งนี้มีการเปรียบเทียบไปทั้งสิ้น 27 ราย
พวกเขาต้องการอะไรนะครับ
ส่วนเด็ก
และได้เห็นไม่ทีนะครับแต่สุดท้าย
36 คนเราไม่ได้ดำเนินคดีภายหลังการปฏิบัติการครั้งนี้เรามีได้การตรวจสุขภาพพบว่าเด็กมีไข้เป็นที่น่าสงสารที่ต้องไปอยู่ในพื้นที่ด้านบนเรามีจิตแพทย์ในการเยียวยาขอย้ำว่ากนม.
พวกเราก็กังวลจนเกินไปกับเรื่องนี้ นะครับซึ่งมันก็ไม่มีทางออก สุดท้าย ถึงเอาเขามาอยู่บางกลอยล่างมันก็คือป่าครับ มันไม่ใช่ที่ไหนเลย นะครับเขาต้องการพิสูจน์สิทธิ์ดีเนี่ยจริงๆเราจะฟ้องเจ้าหน้าที่ได้มาตรา 60เนี่ย
ทุยานและทุกฝ่ายปฏิบัติกับพี่น้องประชาชนอย่างด
คุณยังีไม่สำรวจพื้นที่ดั้งเดิมของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็ออกแบบ
ด้านพลตำรวจเอกจิรัฏฐ์ โรจน์บวรวิทยาผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรแก่งกระจานกล่าวเสริมว่าเรามีพนักงานสอบสวนมี
ภาษาที่ไปเหยียดนะครับว่าเขาเป็นคนโน้นคนนี้ต่างๆเหล่านี้ นะครับ ทุกคนก็พิสูจน์ได้ นะครับ
19 นายที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ภายหลังจับกุมผู้ต้องหาตามหมายศาลรวม 22 คนโดย 20 คนแรกได้จับกุมขณะอยู่บนที่เกิดเหตุที่บุกรุกพื้นที่บางกลอยบนอีก 1คนจับกุมจากชุดมวลชนที่หน้าอุทยาน
แต่วันนี้แค่ เมื่อกี้ผมไม่ได้ไปบอกนะผมว่าพี่ถ้าพี่ไม่ใช่หูเบาจนเกินไปนะ ไม่ใช่เพราะว่าไอ้หัวหน้ากดคุณเกินไปเนี่ยถ้ามีมนุษย์ทำอ่ะ ผมขอแล้ว ให้ผม ไปกับทนายให้น้องสองคนไปดูแล้วก็ออกมาก็จบ มันยากอะไรแค่นี้
และอีก 1คนจับกุมโดยเจ้าหน้าที่อุทยานซึ่งผู้ต้องหากำลังล่องแพมาจากแม่น้ำด้านบนมายังด้านล่างโดยสอบสวนเสร็จสิ้นทั้งหมด
นะครับ ผมเชื่อเถอะว่าถ้าเป็นเราพี่น้องเดียวกันก็อยากไป บางทีมันอาจจะโดน ค้ายาจริงๆก็ได้เราก็ยังอยากจะไปให้อยู่เลยนะครับแต่พี่น้องอันนี้เราก็ชัดเจนเลยว่าเขาจะผิดเรื่องอะไรยังไงนะครับเขาต้องการไปพิสูจน์สิทธิ์ของตัวเอง
22 คนแล้วและระหว่างการสอบสวนมีทนายล่ามแปลภาษาเนื่องจากผู้ต้องหาเป็นกะเหรี่ยงไม่เข้าใจภาษาไทย
นะ กระบวนการมันก็รออยู่นะครับคนมาช่วยเคลียร์ข้อมูลก็รออยู่ก็รอข้างบนสั่งการนะครับ
100% จากนั้นยื่นคำร้องขอฝากขังศาลเพชรบุรีซึ่งศาลอนุญาตให้ฝากขังทั้ง
ทำไมต้องมีปฏิบัติการต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วเราก็รู้อยู่แล้วเนี่ยข้อจำกัดเรื่องความซับซ้อนเนี่ย
22 คนจึงนำตัวไปยังเรือนจำกลางเพชรบุรี
นะครับ พี่ๆก็ไม่เคยให้โอกาสให้เขาได้ชี้แจงอะไรอยู่แล้ว
กลุ่มชาวระเห ริยงบ้านโป่งลึกบางกลอยจังหวัดเพชรบุรีผ่านการนำโดยนายเกรียงไกรชีช่วงผู้ประสานงานเครือข่ายกะเหรี่ยงเขตตะนาวศรีพยายามขอเข้าไปเยี่ยมพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่ถูกจับลงมาจากบ้านบางกลอยบนโดยชูป้ายผ้าขอใช้สิทธิทนายความที่มาจากฝ่ายสิทธิมนุษยชน
นะครับเขาก็ยากลำบากนะครับไม่มีอยู่ไม่มีกินเนี่ย อันเนี้ยทำไมเราไม่เข้าใจกันนะ ผม ผู้หญิงคนเดียวเดินไปดูพี่น้องเนี่ยก็ยังให้สิทธิ์ให้คนอื่นไปอยู่เพื่อให้เขามาบอก บอกให้รอผู้ใหญ่ก็ไม่มาสักที นะ ไม่ใช่ว่าเรากลัวอะไรรอผู้หญิงคนเดียวกลัวผู้หญิงคนเดียวเนี่ย
นายเกรียงไกรเปิดเผยว่าข้อเรียกร้องของชาวบ้านคือการใช้ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเพื่อช่วยเหลือชาวกะเหรี่ยงที่ถูกเจ้าหน้าที่จับดำเนินคดีเพราะตอนนี้ทราบว่าการสอบปากคำในห้องประชุมของอุทยานแก่งกระจานฝ่ายรัฐได้ตั้งทนายความขึ้นมาจึงไม่มั่นใจในขั้นตอนทางกฎหมายและความเป็นธรรม
นะครับ เราอุตส่าห์หาวิถีทางนะครับ แล้วไปเนี่ยมันจะได้สบายใจพวกพี่ก็ทำข่าวเนี่ยข่าวเนี่ยข่าวพี่ทั้งนั้นแหละก็ทำสิก็ส่งไปดีว่าเนี่ย ขนาดสอบสวนยังให้สิทธิ์ ลูกหลานได้ไปดูภาพรวมๆเลยได้สังเกตการณ์เลยเนี่ย เดี๋ยวพอคนอื่นเขาเข้าใจอีกอย่างก็ตีข่าวกันอีกนะครับ ผมไม่ต้องบอกนะครับเพจอุทยานที่น่ากลัวมี นะครับ ผมคิดอยู่ว่าเจ้าหน้าที่
ขณะที่บริเวณร้านค้าสวัสดิการมีกลุ่มชาวอำเภอแก่งกระจานที่อาศัยทำกินอยู่บริเวณใกล้บ้านโป่งลึกบางกลอย ออกมาชูป้ายคัดค้านการกลับไปป่าของชาวกะเหรี่ยง จึงเกิดปะทะคารมกันพอสมควร ซึ่งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและทหารจากค่ายทัพพระยาเสือ พยายามไกล่เกลี่ยและแยกออกห่างจากกันเพื่อความสงบ ส่วนการดำเนินคดีกับชาวกะเหรี่ยงที่อพยพขึ้นไปบ้านบางกลอยบน ทราบว่าตอนนี้มีผู้ถูกออกหมายจับรวม 30 คนหนึ่งในนั้นคือนายหน่อแอะมีมิลูกชายปู่คออี้ผู้นำทางจิตวิญญาณชาวกะเหรี่ยง ชาวโซเชียลผุดแฮชแท็ก SAVE บางกลอยชาติพันธุ์ก็คือคนเรียกร้องช่วยชาวกะเหรี่ยงบางกลอย จบข่าว Jepope Dunlo รายงาน ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวด่วน ข่าวเด็ดทันเหตุการณ์